ตรงผมผมเบอร์อะไรวะ ตาโอ๊ตเบอร์อะไร
เออผมเบอร์หนึ่งเอ้ยผมเบอร์สองครับผม
สอง เออหาเกาะแป๊บ
ระวังด้วยนะครับมีตัวนะมีตัวนะ
โอเคโอเครับเสียบ
ตัวนะมีตัวนะ
บ้านตรงผมเปิดว่ะ
บอกเลย มีตัวนะมีตัว
ต้องมีเกาะก่อน ลงในหมู่บ้านเราเลยปะ
ใช่ครับผม ใช่เลย แมนเลย
แมนยู
เนี่ยเนี่ยเสียงเท้า อยู่แถวนี้แหละ นั่นแหละว่าแล้วนั่นแหละว่าแล้วเชียว
แต่โอ๊ตโดนเหรอไหนไหนตรงไหนตรงไหน
โดนจริงๆเออ
ที่มันซ้ำว่ะแม่งเอ้ย
ไม่ทันแล้ว มันมาคู่เลยทีมนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเก็บของอยู่
มันยิงเฟี้ยงมาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ยังไม่โดนเลยสัตว์
ช่วยได้อยู่โดนด้วยเพื่อนเฟี้ยงแม่นหายเลย กำลังอ้อมอยู่ เพื่อนช่วยแล้วโอ้ แม่นแม่น เพื่อนช่วยยิง
เพื่อนแน่นอนว่ะมีตัวเหรอ
อ่าไอ้ที่มีที่มีเขาอ่ะ เพื่อนนี่มีเขาอ่ะยิง
ตายแล้ว
เหลือตัวนึงตัว
เฮ้ย
ยังไม่จบเหลืออีกตัวนึง มันมาสอง
นู่นนู่นนู่นเฮ้ยถามเลย ด้วย
เอ้ยข้างหน้าตวง ระวังข้างหน้า หน้าวิ่งเข้าซาร์ชาร์จแล้ว อ่ะว่าเชียว
นี่ที่เขาเก่ง
โดนเลย Y Y S โอ้โหโดนสวน จบเลย เพื่อนมันโดน
ถ้าพันวัดนี่คนไทยแน่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยถ้าพันวัดเนี่ย
อ่าใช่ครับเบอร์สาม
ไอ้วัดวัดวัดเนี่ย ไอ้เฮียนี่งงเฮีย เล่นไม่เป็นดูดูยิงหนึ่งนัดด้วยไอ้เฮีย เป็น
ฉัน
เออเออตายสัตว์
เรียบร้ อย จบเกม ลง
เฮนชิน เขาบอกว่าโควิดทำพิษแมนยูก็อักเลือดขาดทุนเฉียด สามพัน ล้าน โอ้โหเฮีย
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไงวะ
เยอะ รายได้ไหมรายได้การเข้า
แต่ค่าตั้งเตะมันแพงนะใช่ปะ
ใช่ค่าค่า เตะค่าอะไรน่าจะสูง บล็อกบาร์ก็เท่าไหร่แล้ว ค่าเหนื่อยนะ ที่ซื้อมา
ตาม โอ แซด ห้า ห้า โอ
ครับภารกิจ
ไปไหนดีอะแจ็คยาร์ดทาวกิจอ๋อเพื่อนเพื่อนเราโดดนี่หว่า
ไหนก็ได้ อ่า
ตามเพื่อนตามเพื่อน
ตามเพื่อนกันหน่อย
อ้าวเฮียไม่โดดวะ ไอ้สัสไปไหนก็ไม่บอกอ๋อโอเคเขากิจได้อยู่เพื่อน ไม่มีมาคุณโอ๊ตติ เห็นเห็นตัวหนึ่ง
เห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่ เห็นตัวบินอยู่บินข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเราใช่ไหม
ใช่ น่าจะลงที่อ๋อไม่ลงฝั่งนู้น
เดี๋ยวโดดเอง
เออแล้วก็มีตัวหนึ่งกระโดดมาแต่เบนไปทางนู้นละ
มีไหมกลางลมละ
เออมามามีมีมีตวง
เออเห็นละเห็นละโกดังลงโกดังมาลงโกดัง
ล่มสีน้ำเงินอ่าอ่า
สองตัว
น่ะมีสองตัวเลยสองตัว
สามตัวสามตัวลงโกดัง
สามตัว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาลงตรงนี้มาลงตรงนี้ โกดังสามตัว เห็นสามแต่ว่าคิดว่าสี่
ใส่ปืนละ
ปืนปืนสัตว์ปืน
ได้ ได้ปืนละ
เฮียแมปไปโหลด เฮียละ โอ๊ตมีปืนสักกระบอกไหม
มีครับมีครับผม เออมีปืนพกเลย
เฮียละ เพื่อนโดนล่อแล้ววะ โอ๊ตจะเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราไม่มีปืนเราสู้ไม่ได้ ถอยเถอะผมว่าหนีเถอะไป
หนีก็หนีครับผม
ออกออกไปจากภารกิจน่ะ
ผมออกออกรั้วไปแล้วเขาวิ่งหนีแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ถอยถอย
<laughs>
ถอยทับ ไปหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านหน้าจะมีปืน
ผมวิ่งแล้ว
นี่เพื่อนเรายังอยู่นู่นอยู่เลย
น่าจะมาด้วยกัน
เอ่อรักเพื่อนเรื่องมึงไปละ ดูแล้วไม่น่ารอด
ว่าไงครับ
ปิงอ่ะ ปิงแปดพันอ่ะ
อ่า
สุดยอดป่ะ <laughs> เหี้ย
โอ้โห
เล่นไงวะเนี่ย
นี้ เปลี่ยนปืนดีวะ
มาเร็วมาเร็ว แกว่งอ่ะเฮ้ย
เปลี่ยนปืนดีวะ
เอส เค เอส ว่ะ ตายเรียบร้อยเห็นนะเพื่อนเราตายไปแล้ว ถมหน้าไอ้สัส
บอกแล้ววิ่งตามมาไม่เชื่อเพื่อน
นี่มันอยู่ตั้งสามตัวแถมมันมีปืนด้วยสู้ไงวะ ปืนแล้วก็ไม่มีปืนพกเนี้ยเหรอ
ไปดีกว่า
ลงไปหารถข้างล่างนะ ปืนแล้วก็ไม่มีปืนพกเนี้ยเหรอ
ไปดีกว่า
ลงไปหารถข้างล่างนะ
ไปดีกว่า หมวกหมวกไม่มีใส่เออ
ในดูในไลฟ์หน่อยเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวฟีฟ่าฟีฟ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวน่าจะลงอีกมั้ง
มันใช่ครับเดี๋ยวก็ลง
สวัสดีครับผม
อ่ะคุณก็คุยกับใครอะ
นะ มีคนอ๋อ โทษที มันผมเปิดไอ้นี่ไว้ไงว่าใครออนไลน์มั้งไง แล้วบังเอิญคิดว่าเข้ามาในไอ้ปาร์ตี้
อ๋อ
<laughs> ผมก็เลยหวัดดีเฉยนะ
ผมก็งงใครมาวะเฮียกูก็ดูอยู่ไม่ใครมาเนี่ย
หลงเลย
โอ้โหเป่าสาม ขอบคุณ หาปืนก่อนนะค่อยไปโบ
อื้อหือ ของดี
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเป่าสองข้างบน
เอ่อครับผม
เฮ้ยไม่ใช่เป่าสามเป่าสามพูดผิด
โอเคเดี๋ยวผมไปครับ เห็นละ ต่อสองก็พอละ
เฮ้ย
ตอนนี้หมวก
เป่าสามนี่
ตอนเนี้ยปัญหาคือว่า
ไปหารถแป๊บ
หัวนี่ หัวนี่โล่งมากเลย
ใช่ไปหารถไปหารถ
เออ โอเคจบ
นี่ลายภาพไม่ชัดเลยว่ะ เอาออกแป๊บ ปิดเข้าใหม่